สวัสดีครับทุกคนมื้อนี้นายกอล์ฟพาเลาะพาไปม่วนพาแซ่บพาอยู่พากินนะครับมื้อนี้อยู่เลียบด่วนรามอินทรานะครับร้านแซ่บอินดี้นะครับพามาชมบรรยากาศในร้านโอ้โห feel ยุค เก้าสิบ นี่บอกเลยจัดเต็มนะครับห้องน้ำห้องท่าเขาก็โอเคมากนะครับแล้วก็ที่จะมาถึงนี่คือคอนเสิร์ตพี่เสกโลโซนะครับนี่ร้านแซ่บอินดี้นะครับเมนูที่มาแล้วต้องสั่งคือนะครับดิบรวมนะครับนะผมก็สั่งมาเยอะเลยนะครับนี่ฮะแต่ที่ขาดไม่ได้คือกุ้งห่มผ้านะครับมาดูวิธีการกินเลยครับกุ้งห่มผ้านะครับผมขอวาซาบิเสริมนะครับเอามาแปะตรงนี้แล้วก็คับมือเลยครับท่านผู้ชมนะ จวดเข้าให้นะครับบอกเลยว่าน้ำสลัดยำนี้คือ the best นะครับอ่ะ ทีนี้ใครจะไปรู้ว่าพี่อิมบูโดกันเล่นร้านนี้นะครับเล่นประจำนะครับทุกวันพุธนะครับแล้วก็รอบดึกก็มีอีกวงหนึ่งนะครับนะเพลงคือโดนใจมากนะครับดูร้องตามได้เฉยเลยนะครับท่านไหนที่ยังไม่เคยมานะครับแนะนำเลยร้านนี้ครับแซ่บอินดี้นะครับลองมาสุดคุ้มครับ